สวัสดีครับ วันนี้นะครับมีสินค้ามานำเสนอนะครับ ตัวนี้เป็น เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ เอส ยู นะครับ สวยๆเลยนะครับ เดิมๆทุกจุดนะครับ นี่นะครับ ยังไม่ได้ตัดท่อนเลยนะครับคันนี้ สีเดิมนะครับ ภาพเดิมๆเลยนะครับ นี่สภาพยางหน้านะครับ นี่ยางหลังนะครับ ใช้งานน้อยนะครับคันนี้ สองพันสองร้อยแปด ชั่วโมงนะครับ รถสีสันเดิมๆนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อุปกรณ์สองชิ้นนะครับ สี่แสนเก้าหมื่น บาท อุปกรณ์สองชิ้นมีใบดันหน้า แล้วก็เป็นผานหกตาช้างนะครับ รถเดิมๆเลยนะครับ นี่นะครับ ยังไม่มี ยังไม่ได้แกะ ตู้เอี่ยมๆเลยนะครับ รถไล่จริงๆเลยนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อุปกรณ์สองชิ้นนะครับ ท่านใดนะครับ สนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก เก้า หนึ่ง ศูนย์ สาม สาม เจ็ด นะครับ ร้านสอเจริญแท็กเตอร์พิษณุโลกครับ มาทดสอบขับดูได้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ มาทดสอบขับดูได้นะครับ มีบริการจัดส่งถึงที่นะครับ จัดส่งฟรีถึงที่นะครับ โทรมาสอบถามได้นะครับผม